สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะ คลิปนี้ก็ กลับมาพบมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราก็ไม่ได้เจอกันนาน นานๆครั้งนานๆทีนะ ก่อนที่จะ ติดเก็บปีกลูกไก่นะฮะส่งให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ คุยกันสักหน่อยก่อนนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง การเพาะพัฒนา โอกาสที่ ลูกไก่ออกมาจะเป็นนวมนะครับ นะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ การเพาะพัฒนาแล้วก็ได้ไก่นวมมาพูดง่ายๆนะฮะ พี่น้องครับ จากหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยังย้ำยัง ยืนยันคำเดิมนะครับว่าการเพาะพัฒนาการ ทำนะฮะ การเพาะไก่เนี่ย ไม่มี ซุ้มไหนไม่มีค่ายไหนไม่มีผู้ใดนะครับ ที่จะสามารถเพาะแล้วได้ไก่เก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างมากก็ได้อยู่นะครับประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมก็ว่า โอ้โหสุดๆแล้วนะครับ มีสิบตัว สมมุตินะฮะมีตัวผู้สักสิบตัวเนี่ย เช็คแล้วมันผ่านแปดเนี่ยผมก็ว่าสุดแล้วนะ อีกสองตัวเนี่ยเป็นนวมมันก็ผมว่าไม่ได้เกลียดอะไรนะฮะผมว่า เปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงด้วยซ้ำนะครับ ด้วยเหตุนี้เองด้วยเหตุที่มันไม่มีใครเพาะพัฒนาและได้ไก่เก่งทุกตัวนี่แหละ ตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละนะครับมันถึงมีโอกาสได้ ได้ไก่นวมนะครับ ได้ไก่นวมนะ รวมถึง อีกหลายๆท่านอีกหลายๆค่าย อีก หลายๆคนนะที่เพาะออกมาแล้ว ส่วนมากยังหาตัวดีไม่เจอนะครับ มันถึงมีโอกาสได้เพาะและได้ไก่นวม สาเหตุหลักๆที่มันเป็นอย่างนั้นนะครับมัน มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง ข้อแรกก็อาจจะเป็นจาก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหล่ากอ ที่นำมาทำนำมาเพาะนะครับ อาจจะยังไม่ใช่สายเก่ง สายที่สามารถนำไปพิสูจน์ทางเชิงกีฬาได้ สายที่ สามารถนำไปแข่งขันได้จริงนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นการชนแพงชนน้อยชนถูกชน มากชน สูงชนต่ำ เรื่องของเงินแข่งขัน คือให้มันสามารถถึงสนามได้ นะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะจึงเป็นเหตุ ให้ไก่ที่เพาะออกมานะครับส่วนมากมันเป็นนวมอาจจะไม่ใช่ สาย ที่ มันเป็นสายไก่เก่ง นะ ไก่เก่งนะครับ เราปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่ามันต้องมาจากสายพันธุ์ที่มันเก่ง คือเหล่ากอมันเก่งอ่ะมันก็เก่งตามเหล่าตามกอนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับ หลายท่านบอกว่าไก่เก่งไก่เก่งมันเกิดอยู่หลังบ้านเกิดใต้ถุนบ้านก็จริงนะครับ แต่มันก็จะมาจากสายพันธุ์ที่มันเก่งนี่แหละ ถ้าได้สายพันธุ์เก่งอะไปทิ้งไว้ตรงไหน ไปเพาะตรงไหนจะมีล็อกผสมจะมีซุ้มมีฟาร์มหรือไม่มีอยู่ตรงไหนปลายนาอะไรก็สามารถเก่งได้หมด ขอให้มันมาจากสายพันธุ์ที่มันเก่ง มันมีโอกาสเก่ง เยอะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงข้ามกันถ้ามาจากสายพันธุ์ที่มันไม่เก่งนะครับ ผสมกันออกมาแล้วเพาะออกมาแล้วโอกาสที่จะได้ไก่เก่งเนี่ย ถามว่ามีไหมมีครับแต่โอกาสมันน้อยมากนะครับ ส่วนมากมันจะได้นวมเนี่ยคือที่มาของเพาะไก่และได้นวมเยอะ ข้อแรกคือสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ พ่อแม่พันธุ์ต้องดีด้วยนะฮะถึงจะได้ไก่เก่ง เหล่ากอที่ดี สามารถพิสูจน์ได้ทางสนามจริงนะครับ ต้องชนจริงได้ นะครับต้องชนจริงได้ ไม่ใช่จริงเฉพาะคำพูดนะครับต้องต้องสามารถพิสูจน์ ถึงสนามได้นะครับ อย่างน้อยๆก็ได้เหยียบพรมอ่ะนะได้ให้คนเห็นนะครับเป็นที่ประจักษ์ พยานว่านี่นะ สามารถชนจริงได้นะครับ โอเคนะครับไม่มีซุ้มไหนค่ายไหน มีไก่อยู่ร้อยตัวไปแข่งขันและชนะทั้งร้อยตัวมันไม่มีหรอกนะครับแต่เอาให้ที่มันแข่งขันได้แล้วก็ชนะ ที่มันเยอะกว่าแพ้เนี่ยนะก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ต้องมาจากพ่อแม่พันธุ์ที่ดี นะครับ นะนี่คือได้ไก่เก่ง นวมมีแน่นอนแต่อาจจะได้น้อย นะครับนี่ก็คือจากสายพันธุ์นะครับสอง เกิดจากตัวพ่อพันธุ์ หรือแม่พันธุ์นะครับ ที่จ่ายลูกไม่เก่ง ข้อแรกเนี่ยเราได้สายพันธุ์ที่ดีแล้วนะที่สามารถแข่งขันถึงสนามได้ เป็นที่ประจักษ์ แต่เผอิญว่าบางตัวมันมีบางตัวนะฮะอันนี้คือความเป็นจริงนะครับเราต้องยอมรับกันให้ได้ว่าไก่บางตัวเนี่ยเก่งจริงๆนะครับตัวพ่อนี่เก่งมาก ถึงสนามแล้วก็อาจจะมีไฟหลายไฟด้วยนะครับแต่ว่าจ่ายลูกมาเนี่ยลูกไม่ได้เรื่อง มีนะครับมี เก่งแล้วจะต้องใจลูกเก่งด้วยนะครับท่าน นะ ที่ผมพูดว่าต้องมาจากพ่อแม่พันธุ์ที่เป็นสายเก่ง อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เป็นสายเก่งแล้ว จะต้องพิสูจน์ถึงชั้นลูกว่าจ่ายลูกแล้วลูกสามารถ ถึงสนามได้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ บางตัวเนี่ยเก่งเฉพาะตัวนะครับ พ่อพันธุ์นี่อย่างเก่งเลยนะมีไฟติดตัวมาแต่จ่ายลูกแล้วมัน มันจ่ายไม่เก่งอ่ะยีนด้วยมันอาจจะเยอะกว่าและอะไรประมาณทางวิทยาศาสตร์ก็คุยกันก็พูดกันนะครับสายเลือดมัน คือมันเก่งเฉพาะตัวนะครับมีบางเหล่านะครับอย่างดังเลยนะพี่น้องเรานะครับอาจจะรู้จักอาจจะติดตามได้หลายซุ้มหลายค่าย บางตัวอย่างดังอย่างเก่งเลยนะครับแต่ทายาทเนี่ยจ่ายออกมานะครับ ไป ไม่ถึงไหนนะฮะ สร้างชื่อเสียงไม่ได้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ นะ บางตัวเนี่ยชื่อเสียงไม่เท่าไหร่นะครับแต่จ่ายลูกจ่ายหลานมาเนี่ยดีเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ มันเกี่ยวมันเกี่ยวเนื่องของการถ่ายทอดพันธุกรรมของตัวไก่ด้วย นะครับ บางทีก็อาจจะเกิดจากพ่ออย่างเก่งจ่ายมา จ่ายลูกมาไม่เก่งหรือเกิดจากฝั่งแม่ แม่นั้นอาจจะจ่ายลูกไม่เก่งนะฮะ พ่อแม่ของตัวเมียเนี่ยนะฮะอย่างเก่งเลยนะครับ นะตัวอื่นเก่งหมดเนี่ยแต่ไอตัวเนี้ยตัวที่ผมพูดเนี่ย เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันเก่งก็คือไอตัวนี้อาจจะอยู่ในยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับที่มันจ่ายลูกคือคือมันไม่เก่ง ท่านเข้าใจไหมว่า มันมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดีสักแปดสิบ ไม่ดียี่สิบ ไอตัวพ่อตัวแม่เนี่ยนะฮะ อาจจะอยู่ในยี่สิบที่มันไม่เก่งนี่ก็ได้นะครับที่มันจ่ายลูกแล้วก็ลูกมันไม่เก่งนะมันเป็นเฉพาะตัวมันมีนะฮะมีเหมือนกัน นี่นะฮะประการที่สอง ประการที่สามนะครับ ก็คือเกิดจาก ตัวไก่เองนะพ่ออย่างดีเลยนะครับ พ่ออย่างดี จ่ายลูกรุ่นไหนก็ดีแต่ ไอ้รุ่นนี้ไอ้ตัวนี้นะครับ มันไม่เก่งมันมีนะครับมันมี จากไก่เองนะครับ จากไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมว่านะนะ จ่ายดีสักแปดสิบอีกยี่สิบ มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับไอ้ตัวที่มันไม่เก่งมันมีนะตัวนั้นน่ะจะกลายเป็นนวมนะครับเพราะไก่ได้นวมมันมีอยู่นะฮะ แต่มันจะได้สัดส่วนที่มันน้อยลง อาจจะเกิดจาก การส่งยีนของพ่อของแม่มานะครับกับตัวไก่เนี่ยไก่มันไม่เก่งหรือจากไก่ตัวนั้นนะครับ มันมีปัญหาทางด้านสุขภาพ นะฮะเราต้องยอมรับข้อหนึ่งว่าเหมือนเหมือนคนเรานะครับ บางคนเนี่ยแข่งขันชกมวยได้นะครับแต่บางคนเนี่ย ชกไม่ได้ ด้วยความจำกัดของ สรีระ ด้วยความจำกัดของสุขภาพนะฮะ อาจจะเหนื่อยง่ายอาจจะโน่นนี่นั่นนะครับโรคเบียดเบียนระบบภายในนะครับ ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันสัตว์ก็เหมือนกันนะครับ อาจจะเหนื่อยง่ายอาจจะหอบอาจจะ อะไรก็เรียกตับเดียวตับโตพวกหัวใจโตพวกนี้นะสัตว์ก็เป็นเหมือนกันนะครับหรือระบบลำไส้มันอาจจะขอดมันอาจจะตีบ ระบบภายในมันไม่ดีนะครับ ดูภายนอกอาจจะดูแข็งแรงนะครับแต่ว่าภายในเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนที่เราเห็นภายนอกพวกนี้มันก็จะ มีโอกาสเป็นนวมได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่เก่ง นะครับได้รับ พันธุกรรมจากพ่อจากแม่เก่งมาแต่ว่าตัวเองมันไม่เก่งนะครับมันมีเหมือนกัน นะนี่ก็คือจะมีโอกาสได้ไก่นวม นะครับ ถ้าไอ้พวกมาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่เก่งอันนั้นมันชัวร์อยู่แล้วนะครับโอกาสที่มันจะได้เก่งมันก็น้อย นะ นี่คือที่มาที่ไปของทำไมผมถึงตั้งประเด็นว่า เพาะไก่แล้วได้นวม เพาะไก่ชนแล้วได้ไก่นวม ด้วยเหตุนี้นะครับ มันมีหลายปัจจัยมันมีหลายองค์ประกอบในการที่เราจะมาเพาะเราจะมาพัฒนา อันนี้คือความเป็นจริงนะครับ เพราะอยากให้ถึงสนามอยากให้เก่ง แต่ได้นวม นะผมก็มีนะครับ คนอื่นก็มีท่านจะปฏิเสธเลยนะครับใครก็เหมือนกันนะครับ มีโอกาสที่จะ เพาะมาแล้วได้ไก่นวมทั้งนั้นนะครับแต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละเหล่าแต่ละกอแต่ละท่าน ที่ทำการพัฒนาการฟิชเจอริง การคิดนะครับการวิเคราะห์ว่าจะนำเหล่านั้นนะครับเชิงชนประมาณนั้นมาใส่กับเหล่านี้ ชอบชื่นชอบสไตล์นั้นนะครับ มาใส่ สไตล์นี้ นะครับ ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนนะครับเหมือนกันหมด ดังนั้นส่วนหนึ่งอยู่ที่ อยู่ที่ผู้เพาะด้วยนะครับ การจินตนาการการที่จะนำมาเข้าคู่ การติดตามดูเหล่าดูกอนะครับ ที่มันชัดเจนถึงสนามจริง นะแล้วก็สืบเหล่าสืบกอด้วยนะครับว่าเหล่ากอนั้นนะครับ จ่ายลูกเป็นยังไงนะลูก ของพ่อนี้นะครับ มีผลงานมากน้อยขนาดไหน นะครับเอามา ประมวลเอามาวิเคราะห์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าบางตัวนะฮะพ่อยังเก่งเลยนะครับ จ่ายลูกมาแล้วลูกไม่เก่งมีนะครับดังนั้น การจะตัดสินใจนำมาเนี่ยก็ ให้ มองหลายๆมุมดูหลายๆทางให้ดูเหล่าเก่า พ่อตัวพ่อพันธุ์ตัวพ่อเหล่า มันจ่ายลูกมาแล้วเป็นยังไง ลูกเขาเอาไปนะครับไปทำต่อแล้วมันมาเป็นยังไง ได้ยิ่งขนาดนั้นยิ่งจะดีนะครับ และเราจะมีโอกาสได้ไก่เก่ง มากกว่า ไก่นวมนะครับแต่โดยสรุปแล้วนะครับ การเพาะพัฒนาน่ะมีโอกาสได้ไก่นวมทั้งนั้นนะครับจะมากจะน้อย ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ผมได้เล่าไปนะ นี่คือความเป็นจริงนะครับพี่น้องครับ ที่ความเป็นจริง ที่เราปฏิเสธกันไม่ได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับได้ มีกำลังใจต่อสู้ นะครับแล้วก็เพาะพัฒนา ให้ ลูกเหล่าของตัวเองนะครับออกมาเก่งๆนะครับ การเพาะพัฒนา คือการลงทุนนะครับ เราต้องมีการลงทุนนะครับไม่มากก็น้อยนะ ตั้งแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ โรงเรือนอาหารการกินหยูกยานะครับค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับ นะ เราก็ดีๆเก่งๆนะครับทำไมเขาถึงขายแพงนะครับ หนึ่งจากพ่อแม่พันธุ์ก็ตีแพงด้วยสองก็คือค่าใช้จ่ายมันสูง บางฟาร์มทำเยอะๆต้องจ้างคนไปทำนะต้องจ้างลูกน้องโน่นนี่นั่นสารพัดนะครับ ถ้าไม่มีใจรักจริงๆนะครับ การที่จะเพาะพัฒนาเนี่ยยากบางคนนี่ไม่เอาเลยนะฮะ ไม่เอาเลยนะครับการเพาะพัฒนา ชอบเล่นเหมือนกันนะครับชอบแข่งขันแต่จะนำเข้าจะซื้อเข้า เพราะว่าการเพาะพัฒนา กว่าที่จะเป็นตัวไก่หนึ่งตัวได้สู่สนามนะครับใช้เวลานานมาก เสียค่าใช้จ่ายเยอะมากด้วย นะครับแล้วก็มีความเสี่ยง ว่าลงทุนไปแล้วเนี่ย อาจจะล้มเหลว นะครับก็คือพอออกมาแล้วมันไม่เก่ง นะครับ ก็ลองดูนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ ก่อนที่เราจะเสี่ยงก็ต้อง สืบ เราสืบกอใช้วิจารณญาณนะครับใช้ ดุลพินิจโน่นนี่นั่นนะเยอะๆนะครับแล้วก็ติดตามดู นะครับเหล่ากอที่มันชัดเจนถึงสนามจริงนะครับเน้นว่าให้มันถึงสนามจริงได้นะครับจะตีถูกตีแพงมันก็ มันก็เรื่องของเงินนะครับมันก็เรื่องของเงินเนี่ยเรามันมีเงินน้อยเราจะไปตีเยอะมันก็ตีไม่ได้หรอกนะครับ นะ เรามีเงินหมื่นนึงจะไปตีแสนมันตีไม่ได้นะครับ เรามีเงินแสนเราจะไปตีล้านเหมือนเขาก็ตีไม่ได้หรอกนะ ตีเงินพันได้นะครับเล่นเงินพันเล่นเงินหมื่นบ้านเราเนี่ยนะฮะก็รู้แล้วนะครับห้าพัน จ้างห้าพันห้า เออหมื่นพันนะครับ ไต่เต้าไปจากเนี้ยบ่นปลายสัก พันร้อยสองพันสองนะครับไป ผ่านไปได้ก็เอาสัก ข้างละห้าพันห้าหมื่นเอ็ด ถ้ามันได้ก็เอาข้างละ ห้าหมื่นห้าแสนเอ็ดอะไรประมาณนี้นะถ้าเราสร้างผลงานได้แล้วนะครับสร้างผลงานได้แล้วมีไฟติด เดี๋ยวมีคนรู้จักเราเยอะเองนะครับค่อยขยับไปเดี๋ยวมีคนติดตามเดี๋ยวโน่นนี่นั่นเพื่อนฝูงเยอะเดี๋ยวก็ช่วยไปเดี๋ยวก็ได้เยอะค่าเดิมพันนะครับ ตีน้อยชนน้อยนะครับไม่เป็นไร จะมากจะน้อย ให้พิสูจน์ผลงาน ของลูกเพาะเรานะครับพิสูจน์ผลงานสายเลือดเรา พิสูจน์ฝีมือของเรานะครับ ตีน้อยตีน้อย ตีมาก ค่อยตีมาก เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าก้องเจริญฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะทำประวัติลูกไก่ ติดคลิปปีก ส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เรานะครับมีวันนี้สองคู่นะฮะ ที่จะส่ง จริงๆมีสี่คู่นะครับน่าจะส่งวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอีกสองคู่นะครับ ที่ที่โตพอส่งได้นะฮะ เอา ทักทายพี่น้องเราเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ